นี่จ้าพี่น้องนะคะพอดีสาวแจ๋มนั่นอนุบาลเป็ดน้อยนะคะน้องเป็ดน้อยน้องเป็ดน้อยนะคะ เป็ดน้อยน่ารักกำลังกินนะคะอันซอยใบบวบให้เพิ่นกินนะคะก็เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้องนะคะกินหัวอาหารค่ะกินข้าวปลายนี่นะคะพอดีไทพี่น้องเพิ่นนะคะอ่าเพิ่นนั่นเอามาฝากค่ะพี่น้องพอแตกแม่ใหม่ๆออกจากแม่ใหม่ๆนะคะก็เลยมานะคะสาวแจ๋มก็เลยมาอนุบาลไว้ในกระถางนี่แหละพี่น้องค่ะกินเก่งจ้านะคะ <laughs> เพิ่งเอามาวังสามสี่มือจ้านี่อนุบาลน้องเป็ดเป็นเป็ดเทพนะคะพี่น้องเป็ดเทพคือกันนะคะตัวใหญ่สีขาวก็เป็นเป็ดเทพคือกันที่อยู่มาอ่าพี่น้องนะคะเป็นซื้อเพิ่นมานะเพิ่นขายกิโลละเก้าสิบบาทเอามาเลี้ยงไว้นะคะพี่น้องนะพอได้กินผักกินมีนะคะกินยอดหญ้ายอดยุงกินผักบุ้งผักหยังไปนะคะนี่นะคะน่ารักจ้าปิ๊บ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 อยากได้ตั้งแต่นะคะอ่าเป็ดเป็ดเป็ดแจบเป็ดไข่นี่ไหมคะสาวแจ๋มมาเลี้ยงเป็ดแจบเป็ดไข่บ้านเฮานี่ก็สิเข้าท่าอยู่นะเพอสาวแจ๋มบ่ถนัดเป็ดเทพเป็ดใหญ่เป็ดเทพบ้านเฮานี่ล่ะนะคะตัวใหญ่ๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน <laughs> เป็ดกลัว <laughs> นี่นะคะนี่นะคะอืมจิ๊ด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 ดูใกล้ๆสิคะดูใกล้สิคะ <laughs> นะคะ